สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพี่ป้าน้าอาเบิดสู่ทุกคนพี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยมุทิตาคือเก่าพี่น้อง ตอนนี้อยู่ ณ ที่โรงเรียนเจ้าค่ะ เฮาสิไปส่งฮากยาพี่น้อง เฮามีของดีพี่น้อง น้ำต้ม ตอนนี้เฮาหันมากินน้ำต้มพี่น้อง ต้มหยังเลยพี่น้อง ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สิไปส่งฮากยาก่อน อาหารดี ขอบนายก่อนไปพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง วิธีต้ม หนึ่งห่อต้มได้สองหม้อพี่น้อง หรือว่าต้มจนมันจืด คือกับฮากยาธรรมดานี่แหละพี่น้อง สรรพคุณ หม้อหนึ่งน้ำ 2-3 ลิตร เทลงเบิดถุง ฮากลำใบพี่น้อง หลังจากน้ำเดือดแม่นเอากางไม้ไปตากแดด อิหยังก็ตามพี่น้อง ต้มอีกหม้อหนึ่ง หรือว่าเฮาสิต้ม ถ้าน้ำมันเบิดแล้วเฮาก็ต้มต่อ ต่อไปเรื่อยๆก็ได้พี่น้อง สรรพคุณ 12 ชนิดพี่น้อง ตกขาวทุกแบบ น้องสาวมีกลิ่นรุนแรง ปวดท้องประจำเดือน ประจำเดือนมาบ่ปกติ น้องสาวรวมมีลูกยาก แม่พิกรรม ปัญหาตัวนี้แม่นช่วยได้พี่น้อง แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนกินได้ แม่อยู่กำก็กินได้ ห้ามกินแม่มานพี่น้อง คาร่ำ เหล้าเบียร์ ตำบักหุ่ง ของดองทุกชนิด ห่อ 15,000 กีบต่อห่อพี่น้อง ตัวนี้มันเป็นฮากอันสมุนไพรพี่น้อง รีแพ สาวหล้าน้อยพี่น้อง รีแพ อันนี้มันเป็นฮากยารีแพพี่น้อง สิให้สาวหล้ากินลองเบิ่งพี่น้อง เขาเจ้าบอกว่า ตัวนี้นะ ปรับฮอร์โมนพี่น้อง มีลูกยากก็ช่วยได้ ปัวพยาธิยิงพี่น้อง โดยเฉพาะลงขาวพี่น้อง ผู้หญิงเฮาทุกคนต้องมีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ชายก็กินได้พี่น้อง อันนี้แม่นแบบว่าเพิ่นบ่ได้ลูกหั้นนะพี่น้อง บางทีมันช่วยได้ก็มีเนาะ เพราะว่ามันปรับฮอร์โมนใหม่เด้พี่น้อง ตัวนี้มันจะช่วยปรับฮอร์โมนใหม่ แล้วก็ถ้ากินทั้งผัวทั้งเมียนี่ ปรับเบิดสองเนาะพี่น้อง ปรับฮอร์โมนเบิดสอง มันอาจสิช่วยได้ดี เพราะว่าช่วยให้ฮอร์โมนทั้งสองคนนี่เข้ากันได้ดีพี่น้อง กล้องคืออยากมัว เออ ได้แล้ว เพราะว่าช่วยปรับฮอร์โมนตัวนี้ได้ดีพี่น้อง เฮา อันนี้แม่นความคิดส่วนตัวเฮาเนาะพี่น้อง คนที่เป็นลงขาว สามารถมีลูกยากพี่น้อง อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวเด้อพี่น้องเด้อ สันนิษฐาน ข้อสันนิษฐาน เพราะผู้หญิงทุกคนมันต้องมีลงขาวคือกันพี่น้อง แต่บางทีมันเป็นลงขาวแฮง ลงขาวอีหยังก็ตาม แบบว่า เฮาต้อง โอ้ย จักสิว่าจั่งใดนะพี่น้องเอ้ย ผู้หญิงทุกคนก็คือสิฮู้หั้นแหละพี่น้อง ความรู้เบื้องต้นของผู้หญิงหั้นแหละเนาะ กะผู้หญิงทุกคนก็ต้องฮู้เข้าใจเบิดทุกคนพี่น้อง ตัวนี้แม่นมันจะซ่อยปรับฮอร์โมน สำหรับเฮาเป็นอยู่ตอนนี้แม่นปวดท้องประจำเดือนพี่น้อง เฮาจั่งกินตัวนี้ กับลงขาวพี่น้อง ตกขาว ความจริงพี่น้อง บ่เคยอาย บ่เคยฮู้พยาธิตัวที่เฮากินตัวนี้ เพราะว่า ถ้าเฮาเป็นตกขาว ผัวก็ต้องเป็นคือกันพี่น้อง ฉะนั้นเฮาต้องกินเบิดสองก็ได้เนาะ แน่นอน ถ้าเมียเป็นปราศจากบ่ได้ ผัวสิบ่เป็นลงขาว เป็นคือกันพี่น้อง แต่อาการมันสิบ่คือผู้หญิงเนาะ ถ้าปัวแล้วปัวแต่ผู้หญิง บ่ปัวผู้ชาย ติดคือเก่าพี่น้อง เพราะว่ามีเพศสัมพันธ์กันเนาะ อันนี้แม่นเว้าความรู้พื้นฐานของเฮาพี่น้อง คือสิบ่ว่ากันเนาะ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง ตามความเข้าใจของเฮาหั้นนะพี่น้อง ไปหาเพิ่นกันพี่น้อง พร้อมสิไปสู่ฮบแหละ ป้าดโตพี่น้อง ผู้หนึ่งสีหนึ่ง ผู้หนึ่งสีหนึ่ง คือบ่ใส่คนครึ่งโลด
อ๋อ สีเดียวกัน
สีเดียวกันบ่
นี่ไง สีเขียว
<laughs>
อันนี้มันใส่สีกัดก่อนเด้
อ๋อ เจ้ากัดก่อน
ใส่สีกัดก่อนแล้วก็จะมาใส่สี
มาหลิ้นหัวกันเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เอาขี้ทาหัว นี่เป็นสีเขียว
นี่เขานี่บอลนี่จุดนี่
สบายดีพี่น้อง สงกรานต์สิได้เล่นอยู่บ่ คือหนาวแท้ <laughs> มันหนาวเดือน
จักสิได้หลิ้นบ่ได้หลิ้น พากัน
ย้อมไว้ก่อน
ย้อมก่อนแหละ
ย้อมแล้วก็นอนอยู่เฮือน
โอ้ย อย่าย้อมเถาะ สลาไปใส่
เขาเจ้าขึ้นไปสระผมอยู่หนองแต้
อ้าว อีกแล้ว ไปกับไผเนาะ
ไปกันเบิด
เจ๊ดำ แม่บักเทน เขาย้อมผม
โอ้
ย้อมผมแล้วคือสิไปลากไปไล่ไปสา
โอ้ พากันย้อมเบิดเฮือน
เออ เห็นบ่
สามัคคีกันย้อมอีหลีอะลอนี่ ปุ้ย
ปีใหม่ต้องเปลี่ยนใหม่
เฮาสิเปลี่ยนอยู่บ่เนาะ เฮาคือสิบ่ได้เปลี่ยนดอก ไม่เปลี่ยนหรอก เฮาบ่ลอกคราบดอก ไหมังกรคือหลายแท้วะ สอง สี่ หก ปลามูลละลายปานนี้พุ้นบ่นี่นะ ของเก่าแก่พี่น้อง แต่พ่อแต่แม่ แต่ปู่แต่ปู่ <laughs> ไอ้มีอย่าคืออันเข้าเจ้าอันอิหยังก็แสดงหนังอัน ตอนเช้าหั่นนะผู้อันสีผมสีเขียวๆหั่นนะ
พวกหน้า
เออ <laughs> เริ่มแล้วเจ้าพันนี้ก็คือกลัวมันพอยังเป็นสีเขียว ไปหาน้องสละก่อน
แหละอยู่ห้านพวก
เออ
นี่ข้างนี่แค่ข้อนี่ยังกินอยู่
ปากกะลินหัวกันอยู่นี่แหละ
เริ่มเขียวขึ้นมาแล้ว
ลืมหมูสิเพิ่นว่าสะหัวอยู่นี่โอ้ย ลืมแล้วสาดขึ้นมาเทือนนี่อ้อย โอ้ย
โอ้
จะเหม็นสะอาด
สิมาไล่ผม สบายดี
สีหยังเจ้าน่ะ
เขียว
เขียวอีกแหละ สมาคีเขียวอีหลีนี่โอ้ยคิ้วเด้ สบายดีป้าลุงไหมลูกหน่อย
ไปป่าลูก วันนี้ตัวอะไรงาม เหลือจุ๊บ
เจ้าสิเอาบ่
เพิ่นน่ะมักสีใสลุงเพิ่นน่ะ
อืม
งั้นเอาเบิร์ดตลาด
นี่เพิ่นน่ะมักสีนี้
ที่นี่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 
จ้ะ
ยอมนะยอมอยู่เพื่อน
ยามอยู่เฮือนนางมาลาอยู่ห้าน คือบ่ให้เขาไล่เฮ็ดให้โลด ก็คือว่าอ่อนเลยพี่น้อง
ยอมกัน แม่น้องเท่นแน่
อัน ใช่ไหมน้องเทน ยังไปหรอ
เลาะอยู่เพื่อนกางเกงยีนสิ
มันปัวทุกอย่างหมดลูกพี่น้อง พยาธิยิงจบใน หอนี้ว่าสันพี่น้อง ปัวพยาธิยิงโดยเฉพาะพี่น้องจ๋า เพื่อสิแล้ว
เห็นของตัวเอง
<laughs>
เหมือนกัน
ทราบผม
สีหยัง
สบายดีพี่น้อง
เอามาให้หั่นแหละ สีหยังอันนี้เธอ
ลงเฮือนติ บอก
โอ้ย ถามมาหิบเราผู้สร้างว่าสัตว์ขึ้นไปยังหันอีอ้อยก็ลืมมันอยู่นี่
ยัง
<laughs> สัตว์ขึ้นมาอยู่อันนี้อ้อยเพิ่น
เดี๋ยวนี่นะแล้วกลับมาเอามัน
เอามากันแล้ว
โอ้ย
ลืมว่ามีห่านอยู่นี่
แต่มันสิออกมาสีหยัง
เธอใส่สีเขียวบ่
บ่ ถ้าว่ามันสมประกายทอง
โอ้
ถ้ามันออกกันคือหูปตัวเฮาเบิ่งมันก็งามละ
คำมันสิเป็นไปตามน่ะ
ถ้ามันออกสิออกนิดๆหั่นล่ะ
ออกหน่อยหนึ่งหั่นแหละเนาะ พากันเสริมงามถาเลยจักสิได้หลินบ่ได้หลินสงกรานต์กะแต่เขาสิเปิดให้หลินหรือบ่พากันไปเฮ็ดคัดก่อนแล้วโอ้ยสั่งเด้
สงกรานต์ จัก เล่นเล่นอยู่เฮือนเอาเข้าบ่ให้เล่นกะ
เอาก็เจ้าไปเล่นเล่นเพื่อนนะที่
งดเจ้าของเอาแค่นั้นแหละ
เปิดเพลงดิ้นเหรือและซอกก็
ไล่ฮดอันกันอยู่แค่บ้านนั่นน่ะ
<laughs> เจ้าก็หีดไข่น้ำเขาอีก
เออ เป็นคนขี้ขายไข่ในเฮือน
โอ้ย ย่านแต่ลื่น
เออ
ย่านแต่ตกย่านแต่บ่ย่านแต่เซย
เออ บอกกันแต่ว่า
ปลาให้กล้องมัวแต่หึง
เรื่องหัวขาด ไข่พอไปกินข้าวนะมัน
เอายาอันนี้มาให้เพิ่นลองเบิ่งนี่ อันมันปัวมดลูก แบบว่ามันอันนั้นหั้นเด้ พยาธิยิงมดลูก มันกกหญ้ารีแพซื่อๆนะ กกหญ้ารีแพมันก็อันปัวพวกมดลูกแม่นบ่
อืม
มันก็ดี พวกลงขอกลงขาว มันก็ปรับฮอร์โมน
ต้องกินหวานได้ยังไงกินหวานเอาเนาะ
กินหวานได้ยังว่ามีหวานเอาอัน หากตัวนี้มันก็เขาก็ว่าตัวผู้ที่มีลูกยากก็ช่วยได้อยู่
อีหยังเสริน
ก็ลองกินเบิ่งอันนี้แหละน้ำต้มมันนั่น
อืม
อันนี้แหละน้ำต้มมันน่ะ มันก็ ดีอยู่ได้เฮากระต้มเฮาหากระต้มกินห่อหนึ่งโอ้ยพูน พันนี้กระเต็กบัดนี้เสียสีเหลืองนี่ เสื้อเธอว่าสีเหลืองน่ะ
อ๋อ เธอเธอ
เปิดกล้องเตียน่ะ
เออ
เธอย้อมผมน่ะเธอเลยใส่สีเหลือง
คือใส่สีเหลือง
หมอ เธอน่ะ
ส่งบ่
เออสีสมไหม
เอองามงามงาม
งามจะสูงนะ
คนก็งาม
ที่บ่งามติ
ยังบ่ได้เห็นสิงามได้จังใด
มายังนี่นะ
เอาของดีมาให้น้องสละ
นั่น
ขณะนี้มากะมาโรงเรียนแล้วพี่น้องกะสิได้อำลาพระจากเนาะพี่น้องเนาะก็คือเฮาเว้าแหละพี่น้อง ก็บางที่ซอยได้ก็มีพี่น้องเฮาก็เอาไปให้เพิ่นลองกินเบิ่ง เพราะว่ามันก็ ดีหลายอย่างเกี่ยวกับพยาธิยิงพี่น้อง ก็คันเฮาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาเว้าก็เล่าตามประสบการณ์ความเป็นจริงหั้นแหละเนาะพี่น้องพยาธิยิงเฮาก็มีหลาย มีเกือบทุกคนหรือว่าเป็นไปได้ก็ทุกคนพู้นแหละพี่น้องแต่ว่า มันก็บ่คือกันเนาะ <coughs> ฉันเชื่อพยาธิยิงบ่พี่น้อง ถ้าเป็นผู้หญิงมันก็ต้องมีก็ต้องเป็นกันทุกคนเนาะ <coughs> ขอเสียงคนบ่เป็นตกข่าวให้เด้อพี่น้อง อยากรู้ว่ามีมันแท้มีแท้บ่คนที่บ่เป็นจักดีนี่นะเนาะ <laughs> เฮาคิดว่ามันก็ต้องมีแหละน้อยหนึ่งติดนำอัน สลิปออกมาน่ะพี่น้อง ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> เว้าแจ้งจักหน่อย <coughs> มันก็มีหลายประเภทลางคนก็คัน บางทีก็บ่มีขาวออกมาแต่เป็นคันก็มีพี่น้อง มันก็มีหลายอาการเนาะตกขาวเนาะ คันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายเนาะลางเทื่อก็มีแพทย์มีหมอเพิ่นเข้ามาเบิ่งมาชมก็ คันเฮาผิดเว้าผิดก็ขอโทษนำหลายเนาะอันนี้แม่นเว้าตามความรู้พื้นฐานพี่น้อง มาฮอดนี้ก็สิได้อำลาพระจากพี่น้อง ลองให้อันเคยหลากับสาวหลากินเบิ่งก่อนเพราะว่า มันอันปัวมดลูกปรับฮอร์โมนพี่น้อง ปรับฮอร์โมน ก็อำลาพระจากเด้อพี่น้องเด้อพวกเพิ่นสามัคคีกันเฮ็ด สีผมขนาดพี่น้องเอ้ย เบิดครอบครัวเลยเฮาก็ กลับมาแล้วบ๊ายบายพี่น้องจ๋า